สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสาระเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะครับ และสำหรับคลิปที่ 9 นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหนังสือหน้าที่ 38-40 นะครับ ในเรื่องของหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องครับก็คือ องค์รวมและ ทำให้ง่ายครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับครูก็มีความรู้เล็กน้อย มาฝากนักเรียนกันเหมือนเช่นเคยนะครับ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ หลักการทรงงาน ที่พระองค์ทรงยึดเป็นหลักในการดำเนินงานนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะของทางสายกลางนะครับ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัว และสามารถนำมาปฏิบัติได้จริงนะครับ ทรงมีความละเอียดรอบคอบ และทรงคิดค้นหาแนวทางในการพัฒนาเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนอย่างสูงสุดนั่นเองครับ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่นักเรียนควรที่จะศึกษานั้นเนี่ยได้แก่ 1. องค์รวมครับ องค์รวม เป็นหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ ท่าน ทรงมีวิธีคิดอย่างองค์รวม หรือมองอย่างครบวงจรนั่นเองครับ ในการที่จะพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการหนึ่งๆนั้นเนี่ยท่านจะทรงมองเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นและแนวทางแก้ไขปัญหานะครับ โดยเชื่อมโยงดังเช่นกรณีของทฤษฎีใหม่ครับ ที่พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ แนวทางหนึ่งที่พระองค์ทรงมองอย่างองค์รวมนั่นเองครับ ตั้งแต่การถือครองที่ดินโดยเฉลี่ยของประชาชนเนี่ย ของคนไทยก็ประมาณ 10 ถึง 15 ไร่นั่นเองครับ การบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำอันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการประกอบอาชีพ เมื่อมีน้ำในการทำการเกษตร ก็จะส่งผลให้ มีผลผลิตที่ดีขึ้น และหากมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น เกษตรกรก็จะต้องรู้จักวิธีการจัดการและการตลาดนั่นเองครับ รวมถึงการรวมกลุ่มรวมพลังชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง เพื่อพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะออกไปสู่สังคมภายนอกนั่นเองครับ นั่นคือทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 2 และ 3 ครับ ซึ่งถ้าเราดูตามแผนภาพแล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าอัตราส่วนในการจัดสรรที่ดินทำกิจตามทฤษฎีใหม่นั้นเนี่ย จะแบ่งออกเป็น 30% 30% 30% แล้วก็ 10% นะครับ 30 แรกก็คือให้ทำนาข้าวนั่นเองครับ 30 ต่อมาก็คือให้ขุดสระกักเก็บน้ำเพื่อเอาไว้ใช้นั่นครับ 30 ต่อมาครับก็คือให้เราปลูกพืชผักสวนครัวครับและเลี้ยงสัตว์ ส่วน 10% สุดท้ายก็คือเอาไว้ทำเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ ทฤษฎีใหม่ที่เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ มีขั้นตอนออก 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ ขั้นที่ 1 ทฤษฎีใหม่ขั้นต้นครับ เป็นการปฏิบัติโดยการใช้หลักการพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาจากภายนอกครับ ขั้นที่ 2 ครับ เป็นทฤษฎีใหม่ขั้นกลางครับ ก็คือการที่สามารถพึ่งพาตนเองแล้ว จึงสร้างความมั่นใจให้กับตนเองและชุมชน โดยการรวมกลุ่มกันและประสานประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ ขั้นที่ 3 ครับ ทฤษฎีใหม่ขั้นก้าวหน้านั่นเองครับ เป็นการสร้างความยั่งยืน โดยการร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ เพื่อให้พัฒนาเติบโตต่อไปนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ครับ ในหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงโปรดที่จะทำสิ่งที่ยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายครับ ทำสิ่งที่สลับซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่าย โดยทรงคิดค้นดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขครับ ตลอดจนพัฒนาแนวทางพระราชดำริให้สอดคล้องกับสภาพสังคมความเป็นอยู่ และระบบนิเวศของชุมชนนั้นๆครับ ด้วยการใช้กฎแห่งธรรมชาติเป็นแนวทาง แต่การทำสิ่งที่ยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ ฉะนั้นคำว่าทำให้ง่ายหรือ simplicity จึงเป็นหลักคิดสำคัญที่สุดนะครับของการพัฒนาประเทศในรูปแบบของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เล็กน้อยในเรื่องของหลักการทรงงาน องค์รวมและทำให้ง่ายครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงยึดหลักการดำเนินการอย่างไรครับ ข้อ 2 องค์รวมคืออะไรครับ ข้อ 3 ให้วาดแผนภาพทฤษฎีใหม่การจัดสรรที่ดินให้ถูกต้องสวยงามครับ ข้อ 4 ขั้นที่ 2 ของทฤษฎีใหม่คืออะไร อธิบายครับ ข้อ 5 ทำให้ง่ายตามหลักการทรงงานคืออะไร อธิบายครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง 5 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียน ถ่ายรูปคำตอบไม่ชัดเจน และเขียนชื่อกำกับไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด -19 ทุกคน สวัสดีครับ